สวัสดีครับนี่ครับ ตอนเที่ยงนะครับนี่เฮ็ดในอยู่เนื้อกินนะครับบรรยากาศบ้านๆครับ นี่ก็อ้อมหนูครับนี่
ง่ายหรอก
อันนี้เมนูหยัง ต้มเป็ด ต้มเป็ดนะครับ
มันต้มปลาไหลต้มเป็ด
เกี่ยวข้างไม้ของความมันโอ้บ่หันมันเป็นอะไรเลยครับ
เสือครับ
ผู้บอกไม่ออดผู้บอก
ดิ้นตายละ
ที่มันคนมาสปริงหรือว่า
ดันออกทาง
ถ้ามันอยู่ข้างล่างแล้ว
บ่เป็นหยัง
ทั้งตำบักหุ่งครับ
บางทีกองเราขุดไม่ถึง
ใจโพ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกองกองอะไรอยู่
เมียนครับกล่องกันหลายหักไม่นั่นหลายอ้อมเลย
ดัน ดันทิ้งเลย
ฝนตกครับฟื้นครับบ่อยากลูกดอกอ้อมหนูได้กินมาบุญเนาะ
กับไปโค้แล้วไปขุดออก
ก็ลุงรวยไป
โอ้หาไม่ครัวมาเฮ็ดถ่าได้บ้านโอ้ยรุ่น
ลุงรวยก็ไปนู่นแล้วไปธุระผมบอกให้มาทีนี้คนขับไม่พอ
ก็บ่อยกู้ครับออกอะไรครับเป็นผู้มีคนขับอยู่ด้วยนี่ขับไปอยู่ด้วย
พอครัวมื้อหนึ่งครับ
ก็บอกประสานกับลุงรวยเลย
อ้อมหนู
ค่อยดีแล้ว
ตายแล้ว
ตอนหอมแม่สั่ง
เนี่ยเราเอาช่วงเนี้ย ไปถึงนู่นก่อนได้
นู่นอย่างใหญ่ๆครับต้มปลาไหล
หรือว่าที่วางแผนเอาเอง
นั่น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 หยุด โอ้ยน้ำบ่เดือด
มันเมียนมันเมียนได้ครับ
เอาฝามา
เอาฝาสิอีกบัด
อ๋อเอาทีละสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่มีฝา
เออเสื้อละสามสี่ร้อยก็เขาเคลียร์มันสะอาด
ฝนฝนเต้นออกแล้ว
อ่าให้สะอาดเลยอ่ะ
ไปแย่พี่ได้มันมาถ่ายรูปแล้วเขาก็
มันก็เดือดยากเลย
เดี๋ยวผมนี่แหละเป็นผู้ชาย
ลงงานเลย
เร่งขึ้นอีกจ้ะ
เดี๋ยวแกออกมาดูด้วยแค่นั้นเองแล้วเราก็ลงต่อไปแล้วก็ช่วงต่อไปเราก็เปิดสะอาด
เอาขึ้นเป็นยังไง เต้นหัวตัว
ครับค่อยๆเปิดไปนะครับ
ได้
เต้นออกครับ
ผมบอกแนวทางเองเราไม่เปิด
เทลงเธอเดียวเลยนะ
พอเดี๋ยวจับใส่แล้วมันเปื่อยลายออกเนาะ
ทีนี้เราก็เอาไปสัก
เทลงเธอเดียวฟ้านั่นมุมบับโหลดตัว
สองร้อยเมตรก่อนก็ได้
หาฝาก็มีไหม
เออวางสั้นแน่นอนเลยนี่ลูกอัน
ฟะถ้วยลวกแท้เหรอ
นิดหน่อยมันบอกว่าเพิ่นได้เปิดชุดได้เทียเดียวเลย
ว่าหมอนมันหนามันได้ขึ้นยาก
อืม
เห็นว่า
หมอนหนา
เปิดหมดก็ได้ เปิดครึ่งหนึ่งก็ได้
เอามันหัวบ่เลย
อืมมองว่า
เกษตรก็ลงความหมาย
มันแรงบ่เดือดเลยเนาะ
เดี๋ยวอ้อมหนู
เราเนี่ยเนาะ ปักฝนบอกพ่อหลอดเปิดชุดเลยเพิ่นค่อยลงงาน
หวยแจ็คเหลียว
เออคุยกับเราเราว่าเปิดเทียละสองร้อยสามร้อยแล้วจะเข้าความสะดวก
โอ้ยกันเทลงทีเดียวเลยไงเด้
แต่ว่าเคลียร์สะอาดแล้วก็ลงงานได้
อ่าเอา
เดี๋ยวน้ำเดือดก็มันท่านเดือดมันบ่
มันก็ถ่ายรูป
ให้มันสะอาด
เดือด
เออก็เอาสั้นเออโอเคครับเข้าใจ
จริงๆก็ได้
มันบ่ตายเนี่ยมันเดือดไหลออก
แล้วบัดที่นี่
เข้าใจเนาะ
ครับ
ครับเปิด
น้ำเดือดไหล
จุดใดจุดใดเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็สิเว้นไว้เด้อ
เปิดเปิดเปิดได้สะอาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาครับ
จุดไหนที่มันติดหินติดตอก็เว้นให้ตาหน่วยเข้ามาเอา
ครับครับครับเออเข้าใจแล้วบ่ซั่น
ละเอียดเข้ามาเอาออก
นั่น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 
มันเปลี่ยนแล้วนี่ 300เมตรต้องมีรุ่น
หยุด ดินแล้ว
ได้ลงดินแล้ว
โอ้
หรือปล่อยกันไปแย่
อันนี้ก็ได้
โดดออก
อยู่พุ่นเนาะเครื่องพุ่น
ถือเลยอันนี้ทานแน่นี่
นั่น คราวนี้เราก็มองเห็นเนาะ
เห็นบ่น่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเราก็มาเปิดตรงนี้ไป
โทรโบกมา
ก่อนก็ได้ให้มันสะอาด
เดี๋ยวสะอาดเอาลงเลยตัวนี้
มันหนาบ่อ
เจ้าต้องไป
เออ
มันหนามันบ่เดือด
พี่
พูดพูดเนาะ
เอา
เอาเอา
เอาเออตายแล้ว
เพราะมันเป็นถนนลื่น
ต้มเป็ดปลาไหล
เอาเสือใส่กับปิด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 โอ้ยมานำหน่อย
น้ำมันน้ำมันเศร้าหอนเดียว
มันบ่เดือดเนี่ยหมอมันหนาเนาะมันหมอฝางเอาเร่งหน่อยให้มันสุกซักๆไปปรุงให้มันปรุงให้
เก็บ
ใส่การ
เอ้ยดีออกอยู่นี่
หาเขาหนีอะไร
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจไปปั๊มไป
ตายแล้ว
โดนเสียงมันหากไม่ละลายไปขุดออกเลยขุดก้อนออกเลย
อ่ะ ตายไปเลยเบิดแล้ววะ
แม่น
บ่บ่
ไม่
มานำหน่อยบอก
ถ้ารากไม้หลายๆคน
นายยุ่นเดี๋ยว
เฉยก็ได้
เดี๋ยวให้มันตายไปกัน
อืม
เขาก็จะเป็นต้องเปิด
เห็นเดือดด้วยกัน
เอาเจ้าละสองร้อยสาม
บ่เดือดเนาะกินปลาไหลใส่กับเสาเดือด
รถได้แล่นดินไป
เย็นว่ะ
หมอหนา
โอ้เป็นล็อกล็อกเป็นช่วงช่วงไป
ไปได้หมดทางไหนก็
เครื่องหมอต้มปลาไหล
ครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบ
ฮะ
รถแทรกเตอร์มันก็ทำแค่เรื่องอย่างนั้น
นี่ครับออมหนู
คนใหญ่เนี่ยเพิ่ง
อันนี้เราต้องคุยกับเขานะ เพราะว่าผมไม่ได้
มาครับพี่น้อง
ที่มึง
เฮ็ดได้แล้ว
มันดี
อันนี้ออมหนูครับออมหนู
ข่อยว่าเอาน้ำมันใส่น้ำมันสับหนู
บ่แล้วไม่ได้
ต้มปลาไหลอันนี้แนวกินของแซ่บครับอืม
ตักได้อยู่หั่นล่ะครับ
อืม
โอ้มือเนี้ยได้หลายคลิปเลยเด้หลายหมื่นได้
ถึงออมหนูถึงปลาไหลครับ
กินเค็งบ่ย่านย่านได้กินบ่ปากว่า
อืม
นี่เขาจับเย็นซื่อๆจะความนางซ้ำของเขากันร้องบ่ป่านบ่มีความคิดความหาอย่างนี้
ยังมาอย่างเว้ย
มันก็เลยบ่ขึ้นมาอะไร
นี่กำน้ำตักมาไหมน้ำใหญ่มาตัวอีก
น้ำหมักสดน้ำ
อืมตอนนั้นเป็นไง
รถบัสดับอยู่
เจ้าว่าเองตัวรับเอง
นั่นแหละพี่บ้านเขาได้ยินเสียงรถรถโคตรเลย
มันเงียบ
โอ้มีเด็กเขือเขือกับ
ต้มปลาไหลออมหนู
มันเรียกรถนะ
มาท่านเดียวดิ
ทำงานเลยทำงานเลยตอนย่างกลับมากินข้าวอีกเลย
ลงไปเลยดิไปเขี่ยวออกเลย
เจ้าซื้อซองเจ้าซื้อว่าซองอย่างนี้
โอ้ยเขาท่านเฮ็ดหยังอยู่
เอาลง YouTube เนี่ยพอได้คือเห็นสวัสดีครับผมท็อปแท็บอีสานใต้ดำซิ่ง
ศักดิ์ศักดิ์เจริญทรัพย์
ว้า
ทีมงานยังวะนี่ทีมงานเสียหนุ่ม
อืม
เอาทีมงานนี่ก็นำ้ทิพย์เจริญ
เกี่ยวตัวนั้น
เอ้ากันนั่นตัวตักพัฒนา
ตักจึกตัวนี้ทุนมา
ตักจึก
ง่ายๆดิ
ดังอยู่บ่พี่ครับแล้วหลับขี่มาเขาเขาก็ไม่ได้ยิน
โอ้ยเสียงรถไถเนาะมากินไหมมากินไหม
กลับมายังอยู่หั่น
โรงงานได้โรงงานได้
เหลืองว่าดีไม่ใส่เบือไทยเอาเอาจกขังเลยพวกนั้นเขาเหลืองเหมือนไหม
มันอยู่ไม่ทางกันบ่
ที่ยังไม่เกียร์กวางดินนี่
เจียกวางดินเจียไม่ออกตุ้มเจ็บกันเจ็บเป็นบ่อนสองสามก้อน
จังมาเพิ่นมาโอ้ยใช่แม่นมาผิดบ่ครับเนาะเฮาหน่ายขึ้นมาเอาบ่ผิดควันมาซั่น
ใส่พ่อเลย
ปลากำมา
บ่เส
บ่นั่นล่ะ
โอ้ยเป็นเด็กๆน้อยๆจะสิรู้จักบ่
อันนั้นพลาดพลาดมือเดียวนี่บ่ทันเขาเจ้าได้บัน
เปิดตำราบ่ทันเลยจานเจ้า
ไปหลายก็นี่เห็นกับเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
โอ้ย
ไปไหนกันเออฮะ
ไม่ได้กินข้าวเช้าบ่ฝน
ว่าได้หลายหรอก
คือเราแค่กินข้าวแซ่บ
อืม
ออกมาเลยมันรัดหาติดเลย
ครับ กินเขาวแล้วกันครับเพิ่นบ่มีลูกมีเมียครับยังโสด
บอลกับมาสี่ศูนย์
บ่ที่ศูนย์ยังออกบ่มีที่ศูนย์
เด้อครับเด้อใครอยากได้ออกมาหาเราเนี่ย
แน่นอนเดาอะไร
ลูกเมียบ่มีครับ
คนหลอดคนหลอด
สามสองออกก็พร้อมสามหกตัวแรก
นานาสมเพศ
เราอีหาคนมานั่งหน้ารถนำครับนี่
ตัวน้อยกับสามสองออกก็พร้อมกันเพราะว่าไปซื้อสามหกตัวแรกนะ
นี่ละ
โอ้ไล่ก็ไล่ใส่นี่เนาะ
พุ่นนะครับรถเราพุ่นนะคันนั้นน่ะบ่มีผู้นั่งหน้านำ
เมียเห็นเด้อ
นี่ครับ พุ่นนะครับรถไถก็เหตุการณ์เหตุงานพุ่นน่ะไปแม่ไปใช้แฮววันใส่ก็บ่ถือดอก
ได้กินแค่ละ
โอ้เขาอ้อมน้องอยู่หั่นกู้ขึ้นมาพุ่นครับเป็นเกตดินเคลียร์ดินท่านเดียวครับรถทีมงานก็หลายคันอยู่นะครับเจ็ดคันบ่มากันมื้อนี้
รับสมัคร พนักงานเก็บเศษใบเศษง่าไม้เศษรากไม้
พนักงานเก็บเศษงาไม้เพิ่นเฮ็ดคลองชลประทานครับ
ตามสเปคของหลวง
อืม
วัดไกลว่าได้เลย
อืม
ตามมาตรฐานเขา
ทีมงานนำทิพนำทิพย์เจริญครับ
เดี๋ยวนุ่ม
นำทิพย์เจริญเสียนมกาฬสินธุ์ครับอำเภอเมืองเฮา
พอดีเราดินท้าตัวนี้มันนุ่มนะ
นิ่มอยู่เด้อเนี่ยแต่ว่านี่ไงฝุ่นไหมฝุ่นครับรถไถ
แข็งเนี่ย
ไปไปรถไปตักดินครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ที่ที่ติดตามเราชมเฮาขอบคุณครับ